โอเค เป็น crit fight นะ ระหว่าง มีอา
กับลิลิเคิลวิว
โอเค กับเป็นสายรองเจอกับสายรองนะ ในบล็อก EB 15โอเค
ไป
โอเค
ก่อนหลังยังไง
เดี๋ยวทอยลูกเต๋าเลย เดี๋ยวทอยลูกเต๋าก่อนแล้วกัน อ่ะ
โอเค
มากกว่าก่อน
เปลี่ยน2ใบ
4ลูกเดียวลูกเดียว
ลูกเดียว
โอเค 5ก่อนเลย
5 เปลี่ยน2ใบ
เปลี่ยน2ใบเหมือนกัน โอ้ ใช้ได้อยู่
เริ่มเทิร์น รอ ไล่ไปเกตหนึ่ง จั่ว
แม่ตัวเริ่มคอลอด้วย จริงๆเป็นไฮบริดคอลอเนี่ย
ตัวเริ่มก็ อ่ะจะสละต่อเลย
เข้า turn จั่ว ride เป็น ใบนี้จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ควิกชิล
โอเค
ควิกชิลเป็นลายเงือกเลยนะ ของใหม่ของใหม่ <laughs> โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอเค เอายังไงดี โอเค อ่ะ ตี van ครับ hit text
รับเลย
ได้เช็ค ไม่มี trigger
Critical Trigger บวกพลังแวน
ไอ้ skill hit นะ เป็น auto van จั่วหนึ่งผ่าน
เริ่ม turn รอ อะไรครับ แม็กซีน skill ลง van ทิ้งมือใบหนึ่ง ทิ้งเป็นใบไหนดีนะ
ขออนุญาตจับ deck หน่อย หลุดเฟรม
ทิ้งเป็นใบนี้ หาลิลิเคิลเวล2ใบ
โอเค เป็นหาออเดอร์เนาะ
ใช่ ออเดอร์ลิลิเคิลเวล ลงครับ บาร์หนึ่ง เมื่อลงโซชา3ถ้าโซเจอคอลอนจะจั่ว1ใบ
อ่ะเจอแล้ว โอ้โห นี่ deck คอลอนหรือ deck ลีลิเคิลเนี่ย
โอเคใส่ไป3ใบจั่ว1ใบ
และสามใบที่ soul charge ไปเป็น normal หมดเลยนะ ไม่ติด trig เลย
มาจัดเลยละ
แปลว่าที่จั่วไปเนี่ย trig แน่นอน <laughs> อ่ะ มา
11,000ตีแวน
ปล่อยฮิตเลย
ไรเช็ค ฮิวทิกเกอร์ฮิว1 แดมพลังให้ข้าง
ใช่บอกเลย heal trigger ครับ พา vanguard
20,000ครับ
20,000 20,000ปล่อย damage check
อะไร
ไม่มี trigger คือมีอาตก เข้า turn จั่วครับ Ride เป็นมิรันดานะ skill ของมิรันดา ลง van นะ blast หนึ่ง เปิดจั่วหนึ่งแล้วก็เปิด top 7 ride เกรดสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดไม่เจอ มันบอกว่า ride unit เกรดสองไม่เกินหนึ่งใบนะ ไม่ ride
ไม่ไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดใบ จริงๆ จริงๆทำได้นะ แต่ว่า อ่ะ ride ไปก็ได้รีสล็อตเต้นะ
โอเค
ที่เหลือใต้กองหรือเปล่า อ๋อ แล้วสับกองด้วย ของใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ลองกันเลย
ต่อเลย
โอเค skill รีสล็อตเต้ครับ ลง van rear top หนึ่ง เข้า soul ไป เจอ trig ด้วย เสียดายจัง call ออร่านะ จั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใช้ได้ turn ละครั้ง ทิ้งมือหนึ่งใบ อามี่ อ่ะ รีสล็อตเต้ตี vanguard ครับ11,000
รับเลย
ได้เช็ค ไม่มี trigger
ไม่มี trigger เหมือนกัน
อ่ะ ข้างไม่เข้านะ ผ่านแล้ว
เริ่ม turn draw หลุด
หลุด
ride ครับ ตัวเก็บตัวรอง
อ้าวนี่ตัวรองหรือเปล่า
โลปิเซตฟาโรนาฟอร์วันเลย
นี่ตัวรองหรือเปล่า
ตัวรองมาดิ ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ อีกสักใบหนึ่งแล้วกัน บาสหนึ่งโซสามใบ
ชาร์จ
ถ้าเป็นคอลอนได้จวดหนึ่งใบ
โอ้โห นี่มัน deck คอรอนแล้วล่ะ <laughs> เท่าที่เห็นนี่คือคอรอนล้วนแล้วล่ะ
จวดหนึ่งใบ ยังไม่เจอเลย
โซหนาจังอะ
มาไม่มีอะไรละ
อือฮึว่ามาเลย
เทคมันบอกว่าถ้ามีการเซฟเกิดขึ้นจะบวกหมื่นแต่ไม่มี โอเคจะตีละ
ว่ามา
11,000แวน
11,000กาด5,000
10 23ตีเป็นการ
23ปล่อย
สองได้ first check second check draw trigger พลังข้างจวนหนึ่งใบ
Damage check critical trigger all vanguard
โอเค20,000โจมตีแวนการ์ด
ถ้าไหลมากกว่านี้แม่งอันตรายแล้ว เราให้15,000เลย
ใช่อ๋อแต่เป็นเทคเรียนะ ถ้าเทคแวนมันจะบวก มันจะไม่ได้
บ้าเราก็กลัวอ๋อแต่ยิงเราเสร็จไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เราเรียเรายืนเกียร์หนึ่งนะเข้า turn จั่ว Ride สวิสเทสซิสเตอร์มีอานะ force นะจริงๆ ขออนุญาตผมไม่ได้ใส่ force 2มานะ ผมขอใช้ force 2แล้วกัน แปะข้าง ปกติเขาเล่น force 1กัน เล่น force 2ได้แหวกปะล่ะ
อืม
skill ของมีอานะ เริ่ม main phase เอาของขวัญของมีอาขึ้นมือนะ เป็น marker นะ
อ่า
ใช้ skill ของมีอาเลย counter blast 1 soul blast 1ครับ เปิด top 2นะ แล้วก็ call ได้ไม่เกิน call การ์ดไม่เกิน1ใบลงเรียงที่เหลือเรียง top โอเค top 2ไม่ call ครับแปะ top
ไม่คอด้วย
<laughs> ไม่ call ด้วยไงเล่า
มาเลย
ไว้อย่างนี้ อ่ะ สตีละ skill ของมีอาครับ แสดงเมื่อเริ่ม attack phase แสดงของขวัญของมีอา1ใบกี่ใบก็ได้บนมือ แล้วบวกให้ rear guard 5,000 ตามการ์ดที่ตามของขวัญมีอาที่แสดง
โอเค
มีใบหนึ่งครับ
มาเลย
แล้วก็ skill ของตัวหลังนะฮิวกะบอกว่าถ้าแสดงของขวัญของมีอาตัวน้องจะบวก 5,000
โห
เป็น28 21 31
แวนการ์ดไม่ป้องกัน
twin drive ครับ first check คิครับคิ van พลังข้าง second check ครับคิ van พลังข้างครับ
โอ้โห 3คลิพลังแวน
ข้าง 20,000 นะ โอเค โอเคครับ ข้างนี้16ได้จากมีอาอีก 10,000 เป็น26 36 46 51นะ เพราะว่าตัวนี้บวก 5,000 ด้วย2คิยืนฟอส2นะ
PG ไปเลย ทิ้ง
โอเค
เพลเล่เพลสเตอร์เพลเล่
ไปทั้งคู่แล้ว โอเค จบ turn
เริ่ม turn draw มาแล้ว ไลท์ เฮลิคอน ติดฟอร์ไว้ตรงนี้
โอเค ลีลิเคิลเวลเรือ
ลิคอนเวล อันนี้บูทไม่ได้ แต่บูทไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา
เอาจัด เอาจัด บูทไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาด้วย
อ่ะขอไว้ล่างเลย ไล่ครับ รีดิเคิลเวล
ลิลิเคิลเวลโอเค
สกิลครับ โซบาร์2 แล้วก็ทิ้ง Radical Wheel จากบนมืออีกหนึ่งใบ เป็นค่าคอร์ส
อือฮึ
skill ครับ เลือก normal unit
กี่ใบก็ได้
เอ้ยเลือก unit เกรด2หรือต่ำกว่า จาก drop
ขอ2ตัว โอ้โห combo นี้มัน
อ่ะ แล้วก็เลือกหมดนี่เลย นี่ด้วย
ของผมด้วย โอเค ได้
สามารถ intercept ได้
แล้วก็10จากแถวหลังได้ด้วยเนาะ
ใช่เสร็จจากแถวหลังได้ด้วย โอเค skill ของ van ถ้ามีอะไรเนี่ย โอเค ถ้ามีการไล่ออเดอร์แล้วเวลาโจมตี มันจะดึงทั้งหมดที่เซฟได้มาเซฟมัน
โอเค
และตัวที่เซฟจะบวกพลังให้มัน10,000
โอเคตามตัวที่10โอเค
ในการ ต่อสู้นั้น
เข้าใจ เข้าใจ
มาเปิดไปก่อนเลย 23 counter blast 1ขอเซฟทั้งหมด
โอเค แต่จริงๆผมตอนนี้ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะ เพราะว่าการ์ดทั้งหมดที่เสร็จเป็นเกรดหนึ่ง
ใช่
มันก็จะเป็นการที่ว่า ตัด rear เราไปเฉยๆ เพราะ van อีกฝ่ายก็บวกได้30,000 30,000มันตี23เนาะ
ตี23เพราะว่า30,000เท่ากัน
23 23 23 33 2ไดเนาะ
ใช่
นี่ถ้าจะกาดเหรอ ปล่อย van เลย
ปล่อยไปเลยล่ะ
ปล่อย van เลยครับ เข้ามา
twin ได้ first check second check ไม่มี trigger
โอ้ยลิลิเคิลวิว
ต่อเลย
damage check ครับ ไม่มี trigger
โอเค28ครับตัวนี้มาแจกพลังให้แล้วก็2 critical
ชิปเป่ง <laughs> quick shield ครับ 20,000 เป็น33
ไอ้ครับมีฟอร์ที่ข้าง
เป็น38เนาะ
ใช่8
43
2 critical จบเทล่าต่อเลย
โอเค เข้า turn draw skill ของมีอาเลย counter blast 1 soul blast 1เดี๋ยวเริ่ม main phase นะ เราได้ของขวัญของน้องมีอาก่อน แล้วก็ skill ของมีอาจ่ายคอร์สไปแล้ว เปิด top 2ใบ ปั๊บ ปั๊บ คอฮิวกะใบหนึ่ง แล้วก็1ใบแปะ top ครับ
ตอนนี้ยังเสร็จได้อยู่นะแถวหลัง
ยังเซฟได้อยู่ เข้าใจครับ ไว้ข้างนี้ดีกว่า นี้ดีกว่า แล้วก็คอคลิมาเลย
โอเค
โอเค Attack Phase ครับ
มามา
skill มี R ครับ โชว์2ใบครับ ทั้งบอร์ดบวก10,000
โอเค
แล้วก็ถ้าโชว์2ใบหรือมากกว่าครับ blast 1 heal ได้1 dam ครับ
อยู่หนึ่งเดียว
heal ดื้อๆเลย1 dam อ่ะเหลือ3 dam
โอเค
โอเค ตอนนี้ออบอร์ดบวก10,000นะ แค่ rear guard นะที่บวก10,000ตัวนี้ครับ เห็น rear 5ใบ เวลามันตีจะบวก15,000ตัวนี้ครับ เห็นโชว์ ของขวัญของมีอาบวก5,000ตัวนี้ถ้ามี damage เราลง เอ้ยมีการ์ดจาก damage ลง drop อีกฝ่ายห้าม PG
โอ้ยห้าม PG ด้วยห้าม PG นี่เล่นไหน
เล่นนี้ครับเล่นเดียว
โอเค
ตีเป็น21 31
งั้นก็ PG ตัวนี้ไป
twin drive ครับคลิครับ
ส่งไป
ออข้างนี้ ตอนนี้ทุกเลน2ทีแล้วนะ ฮิวครับฮิวไม่ได้
สี่แดมครับ
เอาข้างนี้ โอเค จะตีต่อแล้ว
มา
ข้างนี้บวก20,000บวก40,000 21 61 2คิครับ PG ได้
61ใช่ไหม ไปครับใบแรก เซฟ skill van เมื่อมีการเซฟเกิดขึ้นตัวมันบวกหมื่น
โอเค
เซฟไปใบหนึ่ง ตัวมันบวกอีก10,000 20,000 33แล้ว33 43 48เซฟไปอีก30,000
30,000 40,000 50,000 50,000 63,000
4 4 3 ตีมาเท่าไหร่
ของผม40บวก40 61อยู่แล้ว
โอเค
อ่ะ ข้างนี้55ครับ5 PG 2 คีด้วย
โอเค อันนี้ครับเสร็จไป 5,000 skill van บวกตัวเอง10,000ตัวนี้ครับเสร็จ skill มีการเสพเกิดขึ้นตัวนี้บวกอีก10,000
โอเค มันบวกแต่แรกแล้วนะ
20,000 ละ
เป็น 35,000 43แล้ว ไอ้48แล้ว
48 อ่ะ
63โอเค อยู่48 58 63ใช่ใช่ใช่โอเค จบเลยแล้ว
โอ้ยเจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย
กดที่4 dam ด้วย
เริ่ม turn รอ
แต่รู้สึกว่าลิลิเคิลเนี่ยจะไม่ค่อยใช้บาร์เนาะรู้สึก
ไม่ค่อยใช้บัตเท่าไหร่
บาร์ใช้น้อยมากเลย มีอาร์เนี่ยคว่ำ dam คว่ำหมดแล้ว <laughs> เห็นแป๊บเดียว dam คว่ำหมดแล้ว
ลายครับ
ลีลิเคิลเวล
ออเดิลรีดิเคิลเวลโซบาส2อุ้ยโซบาสโซมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วก็ทิ้งรีดิเคิลเวลอีกหนึ่งใบ
อ่ะ โอเค
คู่ที่ผมจะชุบก็คือ
เพลลี่เพลล่า เป็นคู่เดียวที่รู้สึกว่าชุบแล้วคุ้มที่สุด
เลล่าครับ
คู่นี้เก่งมากนะเอาจริง
โอเคมาจัดตีละ
โอเค
แวนตีครับไล่ออเดอร์ใน turn นี้
สั่งเสร็จหมดเลย
บาสหนึ่งสั่งเสร็จหมดเลยแล้วก็บวกตัวละ10,000
โอเคเดี๋ยวผมตัดให้นะ อันเนี้ย รวมแล้ว 40,000 นะ ก็เหมือนอันเนี้ยไม่มีคิวเท่ากับว่าแวนจะได้พาวเพิ่ม 10,000 ถูกไหม
ใช่ อ่ะตอนนี้ก็เป็น3-3
33 43ได้เดียวครับ2ได้ครับมิด
สวินได้ คลิส่งให้ข้างนี้ มือมีไป
มือมี4ใบครับเอ้ย5ใบแล้วก็มีน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร2ใบ
อาจจะมี PG สักข้างหนึ่งแต่ว่าเสี่ยงไปก็ได้อ่ะ
โอเค
เอาข้างนี้เลย
อือหือ
อ่ะไปครับ
เท่าไหร่
28 38 48 3คลิครับ
การครับ
คลิเซนติเนลโอเค28 2คลิครับ
ปล่อยเลย อันนี้ของใครเอ่ยอันนี้ของใครโอเค
มาเลย
damage check ครับอันจู second check ครับไม่มี
จบเทอร่าต่อได้
เข้า turn จั่วครับ skill ของมีอา มาเลยของขวัญ
ของขวัญอีกแล้ว
<laughs> เรียกของขวัญอีกแล้ว โอเค skill ของมีอาเลย counter blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่ง เปิด top สองครับ call หนึ่งตัวครับแล้วก็แปะ top คอราร่าครับ จั่วหนึ่งเฮ้ยไม่ดีซะบ้าง แต่ว่าขอไปแล้วไม่เป็นไรจั่วหนึ่งครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราลืมไปเราแปะ top ไปแล้ว <laughs> ทิ้งมือหนึ่งครับ
คิที่คอเลย
เราก็ลืมไปแต่อย่างนั้นเราจะกดเขาได้ อ่ะ skill ของมีอาครับ เริ่ม attack phase บวก15,000ครับ
โอเค
blast หนึ่ง heal หนึ่ง dam ครับ ไม่สนอะไรเลย <laughs> ฮิวไม่มีเงื่อนไข
ได้
โอเค อ่ะ van ตีครับ13
13
<laughs> เอาตัว5,000เสร็จมา2ได้ แต่ถ้าเอาตัวหมื่นเสร็จก็2ได้อยู่ดี เพราะว่า van บวกหมื่นเนาะ
อ่ะ
อ่ะ
ให้สองได้เลย
ให้ลุ้นมัน
อ่า
<laughs> twin drive ครับ heal trigger ครับ heal ได้ด้วย <laughs> อ่ะ heal หนึ่ง dam พลัง
เดี๋ยวไป ส่งพลังมา
van เลย
โอเค
มีอาไม่นะ
เสร็จไป พลังหาย
23 2 cri van ครับ hit text ด้วย
เสร็จครับ
<laughs> hit text hit text
เสร็จหมื่นครับแล้วก็
บวกหมื่นเออโห
บวกอีกหมื่น
หนาจริง ผมจบ turn ละ
โอเคไม่ตี
ไม่ตี
เริ่ม turn draw อุ้ยดีเคลื่อนวิวหมดทำยังไงดีนะ
แม่งจั่ว ได้เกียร์สามไม่ไปเกียร์สามมันขุดได้นะ
ลงครับรถพิเศษ อ๋อแต่ว่าแดมยังไม่พอ คาร์บานหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ สิ่งที่จะหยิบก็คือ ลิลิเคิลเวลสองใบ
รีเคิลเวล
ขึ้นมือ
ผลจากการที่เล่นไฮบริดคอร์รอนะทำให้โซมันเหลือมากเลยนะตอนนี้
ไล่ครับลิลิเคิลเวล สองโซ
ถอดสองโซนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ
แล้วก็ทิ้งลิลิเคิลเวลอีกใบหนึ่งเลือกชุบสองตัวครับ
<laughs> เฮ้ย นี่มันลูปเดิมนี่
ชี้นี่
เกินไป
เซฟเซฟเซฟอันนี้ไม่ชี้ครับ
โอเค
ปล่อยไว้
หนึ่งเสร็จไม่ได้โอเคโอเค
โอเคแวนตีครับ23
23เหรอ
ใช่23มีฟอร์ดไปหนึ่ง
บ้า <laughs> เป่งอะปล่อยครับ
ทวินได้ครับ ไม่มีทิกเกอร์
ได้ไม่เช็คครับ ไม่มี trigger
28 2คีครับ
38 เอ้ย33ครับ
โอเค38 2คีครับ
ว้า <laughs> ปล่อย ต้องฮิวใบไหนก็ได้ใบหนึ่งเดี๋ยวผมนับฮิวก่อน
ใช่ฮิวไปไหนก็ได้
นี่โอ้โหปาฏิหาริย์ยังมี
ยังมีใช่ไหม
เหลือใบหนึ่ง
อ่ะมา
<laughs> โอเค damage check ครับ ไม่มี trigger
อีกใบหนึ่ง
second check ครับ ไม่มี trigger เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
จบเกมต่อเป็นสายรีดิเคิลเวลนะที่เป็นสายรองเหมือนกันนะ มี R จริงๆก็เป็นสายรองนะครับ เพราะว่าหัวเป็น triple R เนาะ ก็ชนะไป เรียบร้อย สำหรับ2 deck นี้ไม่มีของเสริมที่เป็นของสามัญอย่างอควาหรือ search 5หา3เลยนะ เพราะว่าอันนี้นี่เป็นของนี้ล้วนๆเลยนะ ใช่ไหมใส่มาไหมน่ะ
ใช่ อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่เนาะ
สามัญไม่ได้ใส่เลยใส่แค่คอลอนเติมโซ
โอเค ก็นั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบุย เจอกันครับ